สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้จะพามา ดูรถโรฮินญา พี่โรฮินญาจำกันได้เนาะ ที่ผมรีวิวไปแล้ว เป็นไรอีก วันนี้มาถามกันหน่อยเป็นไร มาจอดตรงนี้ทำไม เรียกผมมาหาทำไม ฮะ
เครื่องคือบอก
ครับ เจ้าเอื้อนข่อยมาหยัง ฮะ เฮ็ดหยังหันพากันเฮ็ดหยัง
เครื่องมันเอาบ่
เอาบ่ออกอันฟ้ากระโปรงอ่ะ คือบ่ยกขึ้น ยกบ่ได้ติลองยกไหมดู ฮะ
เอาไปยกไปหมด
ยกขึ้นยกขึ้นเลยแล้ว ยางใหม่ครับข้างหน้ายางยังดีอยู่ อันนี้มันนี่ยังเนี่ยมันตกลงมา
เนี่ย
กลมลงมึง
เนี่ยโอ้ใส่นั่นมันจะซื้อ
สายวัดรอบดิ วัดรอบเครื่องดิ เป็นหยังก่อนจังสิขายก่อน
ติดยังวะ
เป็นหยังจังสิขายก่อน
เอาแบบหัวตัน อยากได้หัวตัน
อ๋ออยากได้หัวสัน
เอาคือมันมือเวทคือติดออกดีๆ
นิสสันยูดีครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดู แคสซีดูแคสซีดูนี้ก่อน นะครับ โอ้ หม้อแบบมันอยู่ตรงนี้ป่ะ ก็ไอเสียมันทำไมเล็กจังวะ เอาไปใช้งานได้เลยครับรถก็ยังวิ่งอยู่ครับคันนี้ บอกว่าจะขายเอาทุนคืน 250,000 ใครสนใจ นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับรถคันนี้ซื้อไปแล้วใช้ได้เลย ยางก็มีเส้นนี้แต่เส้นนี้ยังดีอยู่ แหนบก็ไม่มีหักสักตัว ซีลปากกระบอกก็รั่ว นิดนึง กระบะก็เปิดข้างไม่ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ หารถทุนต่ำ ก็ ไม่ซีเรียสหรอกครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรโรฮินญาไว้เลย นะ ใครสนใจก็โทรมาหา โรฮินญาได้เลยเฮ้ย มอดกัดยางมั้นี่ นี่ก็ไปเบียดอะไรมาเนี่ย ยางดีๆด้วยนี่ แตกขอบมาเลยมันกรอบ เชสซีก็ไม่มีแตกไม่มีดำนะ ไม่มีสนิมนะข้างใน โอเคอยู่ในนี้ก็โอเคอยู่ครับ มีปากกระบอกตัวนี้แหละที่ซึมนิดนิดนึง ก็จะมีแตกตามฟิล์ม แล้วก็ไปปะเอา มันเป็นธรรมดาของหน้ายาวครับ มันหลายปี ลดราคา250,000นะครับ พร้อมโอนเลยนะคันนี้ ทะเบียนมีพร้อมโอนเลย ภายในก็ ถือว่ายังดูดีนะ มีแอร์ด้วยครับนี่แอร์ ภายในถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะนี่ภายใน ใครเอาไปนี่เอาไปสานต่อนิดๆหน่อยๆนี่ติดแอร์ได้เลยครับ สตาร์ทฟังเสียงก็ดู เอาคือสตาร์ทติดไงแต่ว่า ย่ำดับเครื่องดับยังไงเนี่ย ดึงว้าวตัวนั้นดิ
ครับดูตัวนี้ครับ
เฮ้ยดึงดู เอาก็เป็นแต่ดับไงเนี่ยไอ้สตาร์ทมัน โอ้รถติดง่ายๆใช่ไหม เครื่องดีใช่ไหม
นี่เหยียบคนดำลงเหยียบคนขาวฝั่งนี้
เอ๊ะมีสองเหยียบเลย
โอ้โห
เฮ้ยไปเปิดบังก็ดูเครื่องเปิดบ่ได้เลยเด้
แม่นบ่ได้เลยไหม
ฮะ
บ่ได้ไหม
เป็นยังไงเปิดบ่ได้วะ มันต้องมีผู้หนึ่งดึงขึ้นน้ำกดลงน้ำ ผู้หนึ่งต้องกดลงน้ำเราดึงน้ำ
ผมเว้นเอาออกอยู่นี่เว้น
ตบฝากระโปรงลงน้ำ ผู้หนึ่งดึงเลย ผู้หนึ่งคือคมฝากระโปรงลง ฝากระโปรงไม่ยอมออกเห็นได้ไหม
เว้นเอาออก
บางเว้นยกจุดเด็ด บารมีพ่อแม่ ฝากระโปรงเปิดไม่ออก
ได้ถอดนี่ออกกัน
ต้องถอดนี่มันยังดีเห็นแต่ บอกเบอร์โทรก็ด้วยจะพูดได้อยากซื้อ เอาบอกเบอร์โทรมา
062
เบอร์โทรเจ้าเบอร์ไหน
062
062
423
423
3987
3987แต่มีเมจิกบ่เขียนไปข้างประตูเนี่ย เขียนไปปุ๊บโลหินญา ติดต่อโลหินญา กรมทางหลวงชนบท อยากได้หน้าตัดพอดีผู้ใดเป็นผู้อยากได้โตแต่เป็นผู้อยากได้ เนี่ย โตไปพังกำแพงเขาอยู่ไสล่ะ ไปถอยพังกำแพงเขาอยู่ไส
อยู่ในบ้าน
มันก็น้อย
423
แม่ ไปส่อมให้เพื่อนไปบ่นี่
บ่โดนเอาไปซ่อม
เนี่ย ไหน พ่อกับลูกมันหนาคือกันขับรถมันพูดเดียวกันเลย ว่าจะห้องใช่อยู่ 062 423 3987นะครับโลหินญา โทรมาได้เลยแต่ขายเท่าไหร่ก็ ก่อนมีการยกโอ้ย
ว่ากันวะ
ฮะ250,000เสียขาย250,000เอาทุนขึ้น เล่มทะเบียนได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
เล่มทะเบียนได้ ไหนมาเบิ่งกันดู
เอาแบบขึ้น
รีวิวขายให้โรฮิงญาครับผมจะไม่เอาค่าในหน้าสักบาทเลยคันนี้ ใครจะซื้อก็เอา เจ้าโอนไปเนี่ย
ว่า ไปซื้อโอนไปตัว
ใช้เล่มมันใช้อันเอกสารเขาเจ้า รถคันนี้ UD นิสสัน6สูบเครื่อง140นะครับ
เอาว่ากันนะว่าไม่นะ
ND6 นะครับยี่ห้อเครื่อง ND6 6สูบ นี่บอกเอกสารมัน
เอกสาร
โอนได้เลย
โอนได้เลย
เขาเซ็นไปหมดแล้ว
แม่นพร้อมโอน
เอา พร้อมโอน เอกสารพร้อมโอนครับ ต้องไปโอนอยู่ประเทศของเจ้าบ่เนี่ย
โอ้ โอนอยู่นี่ละ
เจ้า เป็นโรฮินญาไหม <laughs> เป็นโรฮินญาก็ต้องไปโอนอยู่พุ่นตัว
โอ้ย
เอกสาร ดับเครื่องไปก็ด้วยหำ
ดับเครื่องไปก่อนหมด
อันนี้ห้อยใหม่หรือห้อยเก่าเนี่ย
โอ้ยมื้อนี้แล้วห้อย ตั้งหัวเขาไง
โอ้ที่ว่ากำแพงอะนะ
ท่านได้เพชรให้เขาได้นี่
นี่ดิ โอ้หมายถึงว่าโค้งบ่วิดเด้
จังไหนรู้มันเอาไปใส่หัวเป็นไหนท่านได้เห็นอยู่นี่แต่ว่าท่านได้เห็นให้เขาอยู่นี่
เราคือแข็งอะจ้ะวะเนี่ยแม่นหมดติเนี่ย
แม่นนี่ล่ะหัว
ป๊อด
พี่ไหม ค้านพี่ไหมค้านไหม
หักเบิดเลย
ลมทวนเลยไหม
ไม่
มันแค่บอกว่าอย่าเข้าไป หาเงิน250ไม่เอา
แคบนี่ยาเขาเลย
250 500ถ้า500บาทนี่เฮ็ดให้เขา5,000พุ่นบาทนี่
5,000เลยติ
5,000ตัวเขาเฮ็ด5,000ไหม
ไม่
เจ็บปวดมากเลย
ละกำไรมัน <laughs> รถหน้ายาวเนาะแต่รถมันก็ยาวกว่ารถข่อยแล้วนี่ มันจะเข้าได้ใช้ไง
ก็คันพูดถึงนะคันเอาไปแบบไอ
ช่วงฮักอะฮักมันฮักสั่น
เอาไปแบบช่วงที่ว่าอยู่นั่นดีพวกเรานี่
มันเบรกบ่อยู่ติจังได๋คือไปต่ำ
มันเบรกอยู่ครับแต่มันห่างช่องแคบ
อยู่ ช่องมันแคบ
วุดก็เลยบูไปเลยเหรอ
แต่หัวสั่นเขายังไม่มีไปยังพยายามเอาเข้าไปแล้วไหม บางนี่มัน
บูไหม
มายืนหน้ารถด้วยสีท้ายหน้าปกให้
บ่
มายืนคู่กันก็บุญเนี่ยมา <laughs> นี่แหละครับใครอยากได้ก็250,000เด้อเบอร์อันนี้เนี่ย ตามนี้เลย นิสสันยูดี เครื่อง140แรงม้าครับ062
ว่าแต่ออกมาได้บ่พอปีอยู่
423
5 เดือน
3987
วางตัวออกมาได้5 เดือน
ของออกมาได้5 เดือน 5 เดือน
ที่เห็นมื้อนั้นล่ะที่เห็น
ใช้กระโปรงดีๆมันเปิดได้ป่ะเนี่ย
เปิดได้เดี๋ยวเฮ็ด
มันเปิดยากอยู่มันไปต่ำกำแพงมาดิ
บ่แม่น
บ่ มื้อเช้าเปิดได้อยู่มื้อเช้า
มื้อเช้าก็เปิดอยู่
อ๋อมันเป็นก็เปิดบ่ได้มือนี่ มันอยากถือค้อนดิ
อยากถือค้อนในพุ่น
อันค้อนตีสลักมันออกเลยดิ
แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวไปเช็คเบิ่งกัน
เอาไปเฮ็ดแต่เพิ่นดีๆ
เดี๋ยวตอนนี้ก้อนนี้ออก
โทรมาติดต่อสายตรงหาโรฮินญาได้เลยครับ รับสายตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี 5เลยนะครับโทรมาได้เลย
งานเขา
<laughs> เจ้าหามปิดเครื่อง เอาอีหลีเจ้าหามปิดเครื่องนะ
ตายแล้ว
เอาคนดีเขาโทรมานี่เขาเบิ่งคลิปย่ำไหนเขาโทรย่ำนั่นเลยเด้ โทรมาได้เลยนะครับ รับสายได้24 ชั่วโมง เขาห้องน้ำอยู่กับรับสาย <laughs> เขาห้องน้ำอยู่กับรับสายเจ้าเตรียมรับสายรถเบอร์เจ้ามันมานี่
แอน
เจ้ <laughs> เจ้าหาปิดเครื่องหน้ากันพี่น้องโทรมาหาเจ้าอีเลีย
เนี่ย
หามปิดเครื่องหามอย่างเลยห้ามทุกอย่าง <laughs> เอาโอเคข่อยไปได้ป่ะเนี่ย
ครับ
นะครับคันนี้แหละ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับผมครับไปเอารถเข้าบ้านรถ นี่ครับคันนี้ ก็ลดราคา250,000ครับ ใครต้องการมาเอาไปสานต่อก็เอาไปสานต่อกันได้ครับ เอาดำลงเนี่ยละวดมึงอ่ะ โอ้มันมากันบักหลายคนปานนี้ติดแลนดินแต่ละมือนี่ แน่ บ่น่ะ อัดสามเลยวะ มันไปอยู่กันยังไงมันบ่ฮ้อนบ่หยังสิ
เอ๊ะ
ถอยไปถอยไป
แห้งแห้งแห้งกด
โอเคอยู่เด้อล่ะ งามอยู่เด้อล่ะ250,000หนึ่งแหม่เว้ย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 รถไอเด้อหำเว้ย
โอ้เงี้ยนั่นละ
รถไอเด้อรถไอเด้อ
แดงนะได้ละ
<laughs> แสดง <laughs> โอ้ไปไป โอ้มันเอาไฟสปอร์ตไลท์ใส่โอ้ยควันไม่ดำจำกันไม่ได้ ว่าน่ะมันไปจูนปั๊มขึ้นติวะ
โอ้ยเห็นทุกแนวอ่ะมันเล่นเอาเหยียบเองเล่นเองแต่ว่าผมไม่ได้ขับได้เที่ยวเดียวให้มันขับ
มันไปแต่งเอาดิ
ให้ว่ามันจูนให้ตีนมันเลยนะ
จูนปั๊มอ่ะ
อ๋อจูนพวกคันเร่งไม่เฮ็ดอันที่ว่ามันล็อกเกียร์ล็อกคันเร่ง
ครับ
ธรรมดาเลย
อย่าว่าแต่ได้หัวตัดเด้อ ได้หอดบักฟูโซบักหลงมากเอามันบ่อยู่หรอกครับบ้านนี่
หัวครับ
เฮ้ยเหม็นคาดรถยังวะ
เบรกได้
ก็ได้เบรกติดวะโอ้รถคันนั้นมันตีไฟพาหมากไป รถคันหกล้อคันนั้น
แม่นบ่
รถตู้คันที่หนึ่งหกล้อหันตีไฟพาหมากไป
โอ้
เหม็น รถเบรกมือรถเบรกติด
โอ้ยานเบรกมือเด้อเนาะ
เบรกมือล่ะ ไปไปไป
ไปไปไป
เจ้าไปตัดหญ้าเด้
โอ้ตัดอยู่หน้าหมดละ วัดมาแต่หน้ากันเลยว่าโอ้ย
โอ
วัดคือบอกมาเนาะลากรถเยี่ยมๆแต่ดอก
้ย ผมถามหน่อยดิว่ารถแต่ละคันนี่มีแต่แนวดึงเอาทั้งนั้น
ดึงออก
อันนี้ก็ดึงเอา
เนี่ย
รถคันนั้นก็ดึงเอา โอ้ ไปไปไปโอเคโอเค
โอเคครับ
โทรมาหาได้ครับประมาณตี 1เที่ยงคืนถึงตี 5นะครับรับสายตลอด
ร้อนเนี่ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ